สวัสดีครับ หลังจากที่ปล่อยเบต้ามาให้ทดสอบกันถึง สาม เวอร์ชัน ในที่สุด Apple ก็ปล่อย iOS สิบสี่จุดสี่ ตัวเต็มมาให้ผู้ใช้ iPhone ทั่วโลกได้อัปเดตกันแล้วครับ การอัปเดตครั้งนี้มีการเปลี่ยนแปลงใหม่หลายอย่างเลยครับ เพื่อนๆสามารถดูรีวิวได้จากลิงก์ท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปครับ การอัปเดตครั้งนี้บน iPhone หก เอส Plus ผลการทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะเป็นยังไง น่าอัปเดตแค่ไหน เราไปชมผลการทดสอบกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench ห้า iOS สิบสี่จุดสี่ ตัวเต็มบน iPhone หก เอส Plus ทำความเร็วในส่วนของ ซี พี ยู Single Core ลดลงเล็กน้อย แต่ความเร็ว Multi Core ก็เพิ่มขึ้นเล็กน้อยเช่นเดียวกันครับ ผลลัพธ์ที่ได้นี้ไม่ต่างจากเดิมมากครับ ตัวเลขค่อนข้างนิ่ง ๆ ไม่ต่างจาก iOS สิบสี่จุดสาม สำหรับการทดสอบในส่วนของ จี พี ยู หรือการประมวลผลด้านกราฟิก ความเร็วเพิ่มขึ้นเล็กน้อย โดยรวมๆแล้วความเร็ว ซี พี ยู และ จี พี ยู บน iOS สิบสี่จุดสี่ แทบไม่แตกต่างจาก iOS สิบสี่จุดสาม ครับ ยังทำได้ดี เราไปลุ้นกันต่อที่ผลการทดสอบแบตเตอรี่ ซึ่งที่ผ่านมาทำได้ดีมากใน iOS สิบสี่จุดสาม ส่วนในเบต้าก็ขยับขึ้นลงบ้าง ใน iOS สิบสี่จุดสี่ ตัวเต็ม ผลลัพธ์จะเป็นยังไง ไปชมกันเลยครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างและระดับเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ผลการทดสอบ สาม ครั้ง iOS สิบสี่จุดสี่ ตัวเต็มบน iPhone หก เอส Plus ผลลัพธ์ที่ได้ยังคงว้าวไม่เปลี่ยนแปลงเลยครับ ที่ผ่านมาไม่ใช่เรื่องฟลุก ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะยังคงใช้แบตเตอรี่ไปเพียง สามเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ iOS สิบสี่จุดสาม เรียกว่าผลลัพธ์ยังทำได้ดี ได้ใจคนใช้ iPhone หก เอส Plus ไปเต็มๆเลยครับ การอัปเดตเป็น iOS สิบสี่จุดสี่ ตัวเต็มบน iPhone หก เอส Plus นี้ ความเร็วยังอยู่ในระดับที่ดี และที่ยังดีต่อเนื่องคือแบตเตอรี่ที่ดีสุดๆเลยครับ เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้สามารถอัปเดตกันได้เลยนะครับ ไม่มีอะไรต้องกังวลใจ อัปเดตไป iOS สิบสี่จุดสี่ กันได้เลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ